สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ป้านาอานะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวสวนอินทผลัมนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ บ่อน้ำใสๆ บ่อน้ำธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ไอ้ที่ โอ้ย ไอ้ใหญ่ๆเขาใส่ไอ้นี่ไว้ก็กลัวหนู เนี่ย นี่นะคะ ไม่รู้กี่กี่ต้นไม่ได้ถามเจ้าของเขาดูเนาะ อินทผลัม ต้นนี้ยังไม่มี ต้นนี้ยังไม่มี ปีแรกนะเนี่ย ปีแรกออก ปีแรกนะคะ ต้นนี้ดก เนี่ยค่ะ เราจะได้เห็นไหมเนี่ย อุ๊ย ประมาณนี้นะคะ ข้างในไม่ไม่ไม่กล้าให้เห็นเยอะ เขายังไม่สุก ก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆเนาะ อากาศดีดี นี่ค่ะ ทีแรกเราเห็นปลูกนะ เราคิดว่าจะจะรอดไหมเนี่ย เห็นเขาปลูก ก็ ก็พื้นที่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เราเห็นเขาปลูกนะ เราบอกว่า จะรอดไหมเห็นเขาลงเนาะตอนต้นเล็กๆอ่ะ เอาไปเอามาเฮ้ย มีผลแล้ว ก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดู ไม่อยากจะเดินไปทางโน้นเลย ตรงทางโน้นอาจจะดกมาก ทางฝั่งโน้นที่เขาใส่เขากำลังออกนะคะ ประมาณนั้นนะ ไม่อยากจะเดินไป ดูตรงนี้ก็ได้ ต้นนั้นดกมากเดี๋ยวจะพาไปดู ทำไมต้นนี้มันเป็นอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาแผ่ ทำไมมันรกอย่างนี้อ่ะต้นเนี้ย ประมาณนี้เดี๋ยวเดินดูนะคะ ต้นนี้จะดกมาก นี่ค่ะ เนี่ยต้นเนี่ย อืม หนูจะไปกินก่อนไหมเนี่ย <laughs> หนูจะเอาไปกินก่อนไหมคะ ท่านผู้ชม กระดาษเบาะรถหนูยังเอาไปแทะแล้ว ก็เลยแวะมาเห็นเห็นว่าออกช่อแล้วเนาะ ก็เลยแวะมา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบ่อน้ำนะ มันเป็นอะไรที่แบบบรรยากาศ น่าอยู่มากเขาปลูกบ้านหลังนิดเดียวนะ ก็มาเฝ้า นี่อันหนึ่งค่ะ นี่ก็ไผ่ ก็ไผ่ ไผ่อะไรคะเนี่ย หน่อไม้อะไร สงสัยหน่อไม้หวานแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องต้มเลยเนี่ย กินดิบๆได้เลย คิดว่านะ เดี๋ยวต้องไปถามอีกทีนึง เนี่ย จริงๆสิ่งที่ปรารถนา ชอบจังเลยอะ รู้สึกจะลึกนะ ตอนนั้นเห็นเห็นแมคโครเขามาขุดนะลึกมากเลยอะ น้ำเขียวเลยนะ ใสนะคะ ใส เนี่ย ตรงโน้นเขาก็จะเป็นปลูกกระท่อมเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีไผ่อยู่ข้างหลังก็เย็น เย็น อันนี้ก็ ก็ต้นไผ่นะคะ คิดว่าไผ่หวานเนี่ย เล็กๆอย่างเงี้ย คือไม่ต้องต้ม กินดิบได้อะค่ะ เพราะว่าเห็นหน่อเขาอยู่นะ เดินไปเลยค่ะ ไผ่สองข้างทาง มาจดหากันก็จะเป็นอุโมงค์ คิดว่านะ ต้องทำเป็นอุโมงค์ เห็นไหมคะ ทีนี้นะ จะเย็นมากเลย หน้าร้อน หน้าเมษาเนี่ย ถ้าต้นไผ่อย่างเงี้ย มาจดเป็นอุโมงค์นะ แสดงว่าเขาตั้งใจทำเป็นอุโมงค์เนาะ ทำเป็นอุโมงค์อ่ะ ชอบ ชอบทำอย่างนี้แหละ อืม เนี่ยค่ะ อันนี้กำลังเขาจะ มาจรดหากันเนาะ อีกด้านข้างนี่ก็ก็จะทำนากันนะ อันนี้หว่านข้าวแล้วมั้งคะ เนี่ยก็จะปลูก แล้วก็จะมีอ้อยดำ นี่ค่ะ แต่ก่อนที่สวนมีนะ ตอนนี้เราไม่ได้ดูแลเลยหมด แล้วจะไปปลูก อันนี้อ้อยดำหวานกรอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบมีความสุขเนาะ อยู่แบบเรียบง่าย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้จริงใจไม่จิงโจ้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้ามีคลิปใหม่ๆ พาชมสวนเนาะ แล้วเรามีความสุข แล้วก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมฟังดูเนาะ แล้วมาดูแบบว่า เนี่ยบรรยากาศบรรยากาศคนต่างจังหวัด เนี่ย จริงๆนะว่าจะแวะมานานแล้วจะถ่าย แต่ก็ไม่ได้ถ่ายสักที ถ่ายทำเนาะ ก็เลยได้โอกาสแวะสวนนี้นะคะ อินทผลัมนะคะ เอามาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจริงใจไม่จิงโจ้นะคะ Thank you my friend. Thank you everyone. Thank you for support to me. Thank you so much. Bye bye ค่ะ Bye.